ครับ Leo Racing วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับ พอดีผมมาเที่ยวที่ทำงานแฟนนะครับคราวนี้มาเห็นรถแบบเต็มตารีวิวครับ ดูคันนี้เลยครับนูโวสีเทา ผมแอบเอาไปขี่มาแล้วนะ แรงดีนะครับ แต่ไม่รู้ลูกอะไรนะครับ เจ้าของรถก็ไม่อยู่ ก็เลยแอบรีวิวเลย มาดูจากข้างบนก่อนครับ คันนี้มันน่าจะเป็นปั๊มเดิมไล่น็อตนะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ รถน่าจะเทาแลมโบเลย ถ่ายมาตรงอื่นสิ แล้วก็มาดูข้างล่างครับ คันนี้มันน่าจะเบิกเฟรมมาใหม่นะครับ ข้างล่างก็เป็นโช้คชุบนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นปั๊มปักข้าง ที่ผมเห็นนะ ผมก็ไม่มั่นใจนะ ไม่ใช่รถผม แล้วก็เจ้าของเขาก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็มีสายนะครับ แต่งทั่วไป มีจานแบริ่งนะครับ ขอบเป็นของอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมดูก่อน ครับ แล้วก็มียางนะครับ เบอร์ 50/90 นะครับ คันนี้จัดสภาพได้สวยมาก ผมบอกเลย มีไล่น็อตเลดกับน็อตทองนะครับ เบาะเป็นของ UTP นะครับ เป็นแบรนด์ของร้านพี่ไมค์สปีดนะครับ เป็นร้านที่ผมทำงานอยู่ ถ้าพี่ไมค์เห็นก็สปอนเซอร์เบาะให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรนะ สายระบายเหรอ สายถักนะครับ เป็นสายแต่งธรรมดา มีโช้ค YS น่าจะเทนะครับ แบบนี้ ยังไงก็เทผมว่า แล้วก็มีท่อผ่าหมกนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ ผมฟังมาแล้ว ผมขี่มาแล้ว แต่เจ้าของเขาไปตากผ้านะครับ ผมเลยแอบเอามารีวิวก่อน มีอาร์มเจาะนะครับ แล้วก็มีดุมเป็นดุมเดิมนะครับ คันนี้ล้อผมไม่รู้นะครับว่ายี่ห้ออะไรเนี่ย เพื่อนๆดูเอาเองเลย น่าจะเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ยางหลังคันนี้เป็นเบอร์เท่าไหร่วะ 50/100นะครับ ของคามิว แล้วก็มีอะไรอีก มาฝั่งนี้ครับ แข้ง เป็นแข้งเดิมนะครับ แข้งเดิมทำสีใหม่กับไล่น็อต แล้วก็มีมือลิงหนุ่ยเลสซิ่งนะครับ เป็นสายฟ้า คันนี้น่าจะเพิ่งทำได้ไม่นานนะครับ ผมดูจากสภาพรถ แค่เขาไม่ได้ล้างนะครับ แล้วก็เครื่องถ้าผมเดานะ ลูก56 ไม่56ก็59ครับ น่าถ้าไม่มีชัก3ก็ไม่มีชักเลย มีคาบูเอ็นโปนะครับ มาดูตรงนี้ เอ็นโป ประมาณนี้ครับ คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็มีขาตั้งเลดนะครับทั้งขาตั้งคู่ขาตั้งเดียว คันนี้นะครับ ผมได้ยินเกริ่นๆมาว่าเขาจะขายนะครับ ผมก็อยากได้อะครับ แต่ว่าไม่มีตังค์นะ ถ้าแบบขายถูกก็อยากจะเอาอะก็อยากได้มาเป็นรถประจำช่องอะนะ อยากให้แม่บ้านไว้ขี่อะครับว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ